ชมนะครับเดี๋ยวแอดจะเซียมซีดูนะเพราะว่า เดี๋ยวขอพรขอโชคขอลาภนะครับมาถวายน้ำแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาเสี่ยงโชคดูนะครับด้วยการเสี่ยงทาย เดี๋ยวจะเซียมซีดูนะจะได้ตัวไหนฮะ สองเจ็ดนะครับ สองเจ็ดนะครับเสี่ยงสีได้สองเจ็ด สี่เจ็ดและสองเจ็ดเนาะ น่าจะสองเจ็ด สองเจ็ด สองเจ็ด นะคุณผู้ชมนะตัวเลข ได้สองเจ็ดนะครับเซียมซีได้สองเจ็ดเด้อคุณผู้ชม
เซียมซีได้ตัวไหนคะคุณครู
สองเจ็ดเด้อนะฮะสองเจ็ดหรือเปล่าน่าจะสองเจ็ดเนาะ
สองเจ็ดจ้ะ
สองเจ็ดนะครับ สองเจ็ดเลขสวยๆกลมๆชัดๆมากเลยตัวนี้ชัดมากเลยนะครับเนี่ย
ชัดมากเนาะ
นะแม่แมงฟ้าหลักกิโลท่านให้แล้ว
เดินทางมา เรื่อยๆนะคะ ไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ว่ามาเรื่อยๆนะท่านผู้ชม
ก็มาไม่ขาดสายเนาะมาจากทางไหนเนาะเนี่ยเนาะ บ้านเติมนี่เนาะถูกเลขไหมที่ผ่านมา
ถูกเซียมซีได้สองสองแต่ไปซื้อหนึ่งหนึ่ง
อ๋อเซียมซีได้สองสองไปซื้อหนึ่งหนึ่งถูกอีกอ๋อ อืมผู้โชค
โชคดีมากเนาะ
ผู้โชคดีเนาะ
ซื้อขึ้นซื้อลง
ซื้อขึ้นซื้อลง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูเซียมซีด้วยวันนี้เดี๋ยวเราตั้งใจรอนะ เดี๋ยวให้
นะคะท่านผู้ชมก็วันนี้ก็มีคนมาขอโชคขอลาภกับ นางฟ้าแสงมณีนะคะแล้วก็นางฟ้าพรสวรรค์นะคะ แล้วก็นางฟ้า
ชื่อนางฟ้าสามนางฟ้า
รับสถานทิพย์นะคะ ก็เคยให้ถูกทุกงวดนะคะท่านผู้ชมคะ แต่ว่าแอดไม่เคยได้มีโอกาสได้มานะคะ นี่นะคะก็ คุณพี่ก็เป็นผู้โชคดีด้วยนะคะท่านผู้ชม มาจุดธูปจุดเทียนเซ่นไหว้ขอโชคขอลาภกับ นางฟ้านะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ โชคดีนะคะวันนี้ก็มาขออีกนะคะ
เซียมซีได้สองสองแล้วซื้อหนึ่งหนึ่งก็พอดี
ซื้อลงเนาะ
ซื้อลงฮะ
เซียมซีได้สองสองแต่ว่าซื้อหนึ่งหนึ่งโอ้โหโชคดีจังเลยเนาะ
ถูก เดี๋ยวงวดนี้จะ มาตามเซียมซีอีกนะ ว่าจะได้ตัวไหน
ดีเนาะเซียมซีได้สองสองซื้อหนึ่งหนึ่ง
ครับ
มีที่ไหนเนาะ
ครับพอดีแหละสองสองก็เป็นหนึ่งหนึ่ง
มีที่นี่แหละ
อ๋อเดี๋ยวนี้ด้านดู การเซียมซีอีกนะฮะ แต่ว่าถ้าถ้าออก
สองเจ็ด
จ้ะ
ยังไม่เซียมซีนะคะ
แต่ว่าผู้โชคดีนะคะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวเลขจากผู้โชคดีนะคะ อ่า
มาแล้วครับมาแล้วนะฮะ
หมดเลยเลขอะไรลูกหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็มา
แปด จ้า
เขย่าใหม่ก็ได้ตัว
ค่ะ
ถูกหนึ่งหนึ่งสามร้อย
อธิษฐานยังไงครับที่ที่ซื้อ
<laughs> อะไรนะคะ
ถูก
ค่ะหนึ่ง
ก็
อธิษฐานยังไงว่า
อาจจะก็ขอให้ลูกมีโชคมีลาภอะค่ะ
อ๋อ ขอนางฟ้า
เคยถูกกี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
ก็งวดก่อนก็เห็นอันเนี้ยสองหกก็ไปซื้อเก้าสอง
ด
<laughs> กลับหัวเอา
วงดีเนาะเออกลับหัวเอาเนาะดวงดีมาก
อื ม
ใช่
นะ
แสดงว่าถูกตลอด
ค่ะ
เขากันไว้ทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่จ้ะ
ค่ะถูกเก้าสองก็ถูกอะค่ะ
อ๋อ
ก็เพราะว่าสองหกมันคนซื้อเยอะแล้วไม่มีใครกลับหัวหนูก็เลยกลับหัวเอา <laughs> คิดว่ามันต้อง
ก็เลยได้เนาะ
ก็เลยได้
ค่ะ
จ้ะ
งวดเมื่อกี้ก็มาเซียมซีก็คนก็ขอดูก็ดูเยอะนะคะสองสองหนูก็บอกว่าสองสองถ้าจะซื้อสองสองก็ซื้อหนึ่งหนึ่งด้วย หนูก็บอกอยู่วันนั้นตอนมาตอนสองทุ่ม
ค่ะมา
ค่ะ
อ๋อมาขอตอนสองทุ่ม
สองทุ่ม
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนวันนั้นหนูมาจากกรุงเทพพอดีหนูก็เลยมา
มีคนมาไหมคะช่วงที่มาขอ
อ๋อเยอะมากเลยขอดูกับหนูเยอะมากเลยแต่ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อสองสองหรือเขาจะซื้อหนึ่งหนึ่งแค่นั้นเพราะหนูบอกแค่สองเลข
แต่งวดนี้จะให้ซื้ออะไรนะ
หนูจะซื้อหนึ่งแปดกับสองแปด
หนึ่งแปดกับสองแปด
แปดกับสองแปดเนาะ
<laughs> ลองดูค่ะมันยังไม่
หนึ่งแปด
จะลองดูเนาะ
ออกเนาะ
ยังไม่ออก
เราจะได้โชคดีอีกเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
ขอให้โชคดีนะคะ
สาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าขอให้ถูกเยอะๆเลยค่ะงวด
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไป
อืม
ไปกลับบ้านกัน <laughs> ได้แล้วกลับบ้านกัน
ได้แล้วได้แล้วกลับแล้วได้แล้วจ้า
เก่งเลยเก่งเราก็ดักไว้หลายอย่างหลายที่เลยเนาะ ที่สมอยเรียนค่ะ คิดไม่นางบ้านทางรุ่นนะพี่กันวะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้น้ำส้มน้ำแดงน้ำเปล่าครับมาเต็มเลยนะฮะ ก็
เนี่ยนะคะท่านชมก็มีผู้คนหลั่งไหลเดินทางมาขอโชคขอลาภ
ไม่ใช่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมนะครับแม่นางฟ้านะฮะ
มาเรื่อยๆนะคะท่านชมไม่ขาดีสายนะคะ
บางท่านชอบ บางท บางท่านชอบเห็นนะตามผลไม้นะครับ
เดี๋ยววันนี้เอฟจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูจากจอมปลวกหลักกิโลนะคะท่านชม ชมทางบ้านส่องไปกับแอดนะคะ แอดจะ ส่งให้นะคะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องไปด้วยกันนะคะว่าจะเห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ขอพรขอโชคขอลาภกับนางฟ้านะคะ จากผู้โชคดีนะคะท่านผู้ชม ได้หนึ่งสี่สามกับสองหกนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าตัวเลขตัวนี้จะเป็นตัวเลขที่นำโชคนะคะ
ไหนตัวไหนเอ่ยขอดูด้วย
ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ
เลขอะไรเอ่ย แปดเดียว เป็ดอะไรฮะ
แปดเฉย
เป็ดเฉยๆ
ครับ
โอ้ยน่าจะตอนนั้นเนาะเป็ดเดียวนี่ก็ซื้อเป็นเป็ดเป็ดเลย
อายุแปดเดียว
ได้ตัวไหนตัวไหน ขอ
ได้มา
ขอดูหน่อยครับผม
สองใบเลย
สองใบเลยตัวไหนฮะ
อ่านี่
เลขอะไรเนี่ย
หกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งเจ็ด
ครับผม
หกหนึ่งเจ็ดโอ
หรือหนึ่งเจ็ดหกก็ได้ครับหรือว่าสลับอย่างนี้ก็ได้
้ หกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกหนึ่งโอ้หนึ่งหก
หนึ่งหก
โอ้สาธุสาธุ
ไงบ้านใบทบไว้ไหม ไม่ท้อยไหมถือศีลเนาะ
ครับ
แกนั่งทางไหนแกเห็นแกแกเห็นว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นเศรษฐีเก่าแกว่านะ
อืม
ไม่ใช่นางฟ้าแกว่าเป็นเศรษฐีเก่า
ครับ
เป็นลูกพระมหากษัตริย์เป็นเศรษฐีแกว่าร่ำรวยมากเสร็จแล้วท่านก็โดนแบบฆ่าตายอ่ะถูกฆ่าตายเพราะทรัพย์สมบัติเยอะแกว่างี้แกก็มาจากราชบุรี
อืม ครับ
จ้ะแกมาถึงปุ๊บแกก็มาหลับตาแป๊บเดียวก็ร้องไห้ ว่ามีคนมาทำท่านมีคนเอาข้าวสารเอาอะไรมาโปรยขับไล่ท่านท่านร้องไห้ท่านเสียใจมีคนมาขับไล่ท่านออกจากตรงนี้
อืม
อืมท่านว่าเมื่อกี้น่ะ
ครับ
ค่ะนั่นแหละแกอยู่ราชบุรี
แกอยู่ไร แกเห็นตัวเลขตัวไหนไหมครับ?
แกแกไม่เห็นตัวเลขแกว่าแกไม่เห็นแต่แกว่าแกเห็นแต่นางฟ้ายืนร้องไห้ว่ามีคนมาทำพิธีขับไล่ว่างั้น ผู้ชายมากลางคืน
อืม
สองคนว่างั้น
อ๋อ เป็นตาสงสารแกเนาะ
ค่ะแกร้องไห้แกโดน
นาง
โดนทำพิธีไล่กลางคืนว่างั้น แกว่าทำยังไงจะมีใครที่ว่ามาคอยปกป้องแกมาช่วยแกได้
มาช่วยได้ อืม
กลางคืนไม่มีใครอยู่เลยใช่ไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีอืม
ค่ะ
ชุดอย่างนี้ก็ไม่หายเนาะ มีใครกล้าเอาไปเลยเนาะ
โอ้ใครจะไปกล้าเอาไป
ครับไม่กล้าไปหรอก
อ๋อ
ใครจะกล้าเอาไปใส่
อืมถ้าไปก็
ไปก็โดน
เจอแน่นอนเลยนะ
ก็ดูในรูปที่อยู่ไหนเห็นไหมในรูปที่วันวันบวงสรวงพวกเราหมดถ่ายรูปกันไม่รู้เรื่องเนาะ
นะ
ครับ
รู้ยังไงอ่ะอาจารย์เล่าสิ
แต่น้องคนนี้ แต่น้องคนนี้เขาอยู่บุรีรัมย์เลย
อืม
รูปที่บวงสรวง
รูปวันบวง
ตอนบวงสรวง
วันวัน
เขาส่งมาให้ดูบ่
เขาส่งมาให้
อืม
เขาเขาส่งมาให้ตอนหลังแต่หลังที่เขาถูกเลขแล้วก็ส่งมา
อืม
เขาถูกเลขด้วย
อืม
อือหือเขาไม่ได้ให้เรารู้เลยเขาเขาได้เต็มเต็มเลย
ครับ อืม
นี่ นี่น้องสุพรรณ
อ๋อเดี๋ยวนะ
วันบวงสรวงเขาถ่ายรูปดูดูนางฟ้าชี้ให้ดูชี้ ชี้ ดูดูดูการชี้ของท่านเนี่ย
มือ อืม
การชี้ดูประกายแสงออกมาเนี่ยประกายประกายแสงออกมา
อืม
อืม อืม
เห็นไหม
เห็นชัดเลย
ดูดู ก็นี่แหละประกายแสงออกมา
นี่ เห็นท่านชี้เนาะ
อืม
จ้ะนี่ท่านชี้นี่ประกายแสงนี่เป็นหนึ่งหนึ่ง
อืมแปด
อืม
ท่านชี้ให้ดู
หนึ่งหนึ่งเลยเออ
เขาถูกเลยเต็มเต็มอืม
เขาถูกแต่เขาถูก
คนคน คนนี้ถูกใช่ไหม คนที่อยู่
ถูก
แปดหนึ่ง
บุรีรัมย์
แต่เขาถูกน้อย
หนึ่งเลย
อืมแกไม่
เขาถูกน้อยท่านบอกว่าท่านท่านท่านแกบอกว่า
แกไม่ค่อยเล่น
หนูไม่มักโลภ
อื
หนูได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
เอาเท่านั้นอืม
ค่ะ แกก็ได้ทั้งบนทั้งล่างแกได้เป็ดเป็ดด้วย
แปดหนึ่งหนึ่งเลยต้น อืมแปดแปดก็ได้ด้วย
ไปด้วยดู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 ไฟมันกระจายแสงออกมาที่แผ่รัศมีออกมาเห็นไหม
อืม
อืม
ดูแผ่รัศมีออกมามือที่ฉันชี้อ่ะนี่นี่
เออใช่
เห็นไหม นี่นี่นี่
นี่มันแผ่รัศมีออก
นี่นี่ แผ่รัศมีออก อืม
เป็นแบบเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ส่องอ่ะ
อืม
ใช่ใช่สว่าง
อืม
เป็นเหมือนดวงอาทิตย์ส่องสว่างวึ่งออกไปเลยเออ
จ้าไปเลยเน่ะ เออพึ่งเลยนี่นี่เห็นไหมเพ
ใช่
แล้วก็เลขออก
เพรัศมี
เลขออกแปด
แล้วก็เลข
เลขออกนี่นี่
แปดแปดหนึ่งใช่ไหม
ในเลขเลขชัดอยู่แล้วเนาะ
นี่แปดหนึ่งหนึ่ง
แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
แปดหนึ่งหนึ่ง
นี่นี่นี่
เออแปดหนึ่ง
ในชัดเลขชัด
แปดหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเออใช่แปด
เลยแปดหนึ่ง
ชัดเจียวหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเลย
อืม
อืม
ชัดเลย นี่เห็นไหม
แต่แต่เป็ดเป็ดเขาเห็นตรงหลักกิโลผัวเขาเห็นข้างหน้า
อ
อืม
ผัวก็เห็นข้างหน้าแต่เมียเขาเห็นตรงนี้
ืม อืม แปดหนึ่งหนึ่ง
เนาะน่าเหลือเชื่อเนาะ
คนที่ คนที่อยู่
อืม
คนชื่อสุภ
สุพรรณ
สุพรรณ
คุณสุพรรณเหรอ
อยู่บุรีรัมย์
อ๋อ อยู่บุรีรัมย์
อ๋อนะครับชื่อสุพรรณ
อืม
แบบไม่
จะถ่ายปิ้งได้เลย
ตอนนี้ยังไม่แกยังไม่ได้ใช่ไหมงวดนี้
ทายวัน
งวดนี้ได้ยัง
ยัง ทายวันบวงสรวง
ไทยวันบวงสรวงงวดนี้ก็ได้ยังยัง
เขาไม่บอกก็ถ่ายรูปไปแต่เขาไม่บอก
อ๋อเขาไม่บอก
เดี๋ยวเขามาแล้ว
ก็ถ่ายรูปไปเขาไปนั่งดูเอง
อืม อืม
เขาทำงานบริษัทเวลาเขานั่งก็จะนั่งดูดูคลิปเขาก็ปรารถนาเอาไง
อืม
เขามีดวงเขามีเซนส์ทางนี้น่ะ เนาะ
อืม
มันไม่ได้ให้ทุกคนที่ไหนไม่ได้รู้ทุกคนที่ไหน
นะ
อาจารย์เล่าที่มาที่ไปของตรงนี้นิดหนึ่งนะ ตอนนั้นเล่าได้เยอะแต่เล่าไม่จบแต่โจ้มาก่อนเล่าได้นิดเดียวเอง
เนาะ
เอาเล่าที่มาที่ไปที่ทันจะได้เอาด้วย
อ๋อที่มาที่ไปเอา
จะได้ไปไปเผยแพร่
โอ้แต่โจถ่ายติดเนี่ยโจจีดิน
นะครับเดี๋ยวแอดจะเซียมซีดูนะครับเพราะว่า เดี๋ยวขอพรขอโชคขอลาภนะครับมาถวายน้ำแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาเสี่ยงโชคดูนะครับด้วยการเสี่ยงทาย เดี๋ยวจะเซียมซีดูนะจะได้ตัวไหนฮะ สองเจ็ดนะครับ สองเจ็ดนะครับเสี่ยงสีได้สองเจ็ด สี่เจ็ดและสองเจ็ดเนาะ น่าจะสองเจ็ด สองเจ็ด สองเจ็ด นะคุณผู้ชมนะตัวเลข ได้สองเจ็ดนะครับเซียมซีได้สองเจ็ดเด้อคุณผู้ชม
เซียมซีได้ตัวไหนคะคุณครู
สองเจ็ดเด้อนะฮะสองเจ็ดหรือเปล่าน่าจะสองเจ็ดเนาะ
สองเจ็ดจ้ะ
สองเจ็ดนะครับ สองเจ็ดเลขสวยๆกลมๆชัดๆมากเลยตัวนี้ชัดมากเลยนะครับเนี่ย
ชัดมากเนาะ
นะแม่แมงฟ้าหลักกิโลท่านให้แล้ว ครับคุณผู้ชมเนี่ยครับนางฟ้าหลักกิโลนะครับอย่างที่เห็นนะครับบรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับหลายท่านก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะ นะครับมาขอโชคขอลาภมาเรื่อยๆนะครับไม่ขาดสาย นะครับ ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆมาจริงๆนะครับมาเยอะมาบ่อยมากเลยนะ จะสังเกตได้ง่ายว่า นะฮะ เนี่ยคุณผู้ชมนะครับตัวเลขนะครับที่เข้าทรงต่องวดนะครับ เข้าทรงต่องวดนะครับ ก็ได้หนึ่งสี่สามนะครับหนึ่งสี่สามหรือสองหกนะครับหลังสองหก นะครับ ก็เป็นแนวทางเลยครับคุณผู้ชมครับ นะครับ ในการเข้าทรงนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะจดแชร์กันไลค์ให้ แอดด้วยเด้อครับ
คุณครูได้ตัวไหน